สวัสดีครับ วันนี้พวกเรา Appamongkol กลับมาเจอกันอีกแล้วนะฮะ วันนี้มาอยู่ในเกม Phasmophobia ครับผม เกมผีที่กูจะพาพี่เสือกับพี่บอสมาเล่นด้วย กูจะไม่เล่นคนเดียวแล้ว มา let's go อ
เอาละครับเริ่ม
Let's go.
่าเอายังไงนะ
ผมจะเลือกเอ่อนี่มันง่ายๆก่อนแล้วกันนะ
เล่นกันรอบแรกนะ แต่พี่เสือเคยเล่นแล้ว พี่เสืออยู่ไหน พี่เสืออยู่คนนี้ปะคนนี้ปะ
ไหนไม่รู้โอเคโอเคได้
มึงเอนได้ยังไงวะ
จมูกจมูกมึงไม่มีรูขุมขนเลยแม่งสุดยอดเออเออโอ้โอ้
โอเคกดกด ready ได้เลยเพื่อน
<laughs> เรียบไป
Ready อ่ะได้เลยเพื่อน เรียบร้อย
let's go let's go เออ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 
โอเคเข้าไป
Use the touch screen to help locate the ghost.
The Ghost นี่คืออะไรแปลนบ้านเหรอ
รอ รอไวบอลเข้ามาก่อน
นี่แปลนบ้านเหรอ
ได้
อืม มีชั้นสองด้วย Total Activity
อืมฮึโอเค I'm here.
โอเคโอเค objective เรามีถ่ายรูปมีมีให้ให้ผีเป่าเทียนแล้วก็ให้ผีเดินบนเกลือแต่เราไม่มีเกลือเราทำไม่ได้เราไม่มีเทียนเราทำไม่ได้
แล้วก็ได้แต่ถ่ายรูป
โอเค
ทำได้แค่ถ่ายรูป
เราทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลย
เฮ้ย กูได้กุญแจอะไรมาก็ไม่รู้อ่ะ
แล้วแล้ว ให้มึงเก็บเก็บไว้เลยเออเราทำได้แค่ถ่ายรูปกับกับ
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวกูคุยกับผีเอง
identify ผี
อันนี้เก็บได้เลยใช่ไอ้ไฟฉายเนี่ย
อะ ฮัลโหลอายุเอีย
เฮ้ยไฟฉาย
อายุเอีย อายุเอีย
เอาไฟฉายสีดำเก็บเก็บสีดำเอาเอาสีดำสีสีดำสีดำเยอะ
ฮะ อันไหนอะสีดำสั้นหรือสีดำยาว
นี่อันเนี้ย
โอเคโอเคโอเค
มึงอันนั้นอันนั้นโยนทิ้งเลยเอออันนี้อันนี้อันนี้
เราต้องการเราต้องการนี่ไหม
วาง
โอ้โห
เราต้องการสิ่งที่เรียกว่า cross
crucifix อันนั้นอันนั้นมึงถือไว้ไอ้บอสไอ้บอสให้ให้ใครเล่นอันนี้ดีวะ
ไอแดนเล่นอันนี้ก็ได้นะ
ไอ้บอสเล่น ไอ้บอสเล่น อี เอ็ม เอฟ ก็ได้อันเนี้ย
กูคุยกับผีอะ
อ่าเล่นอันนี้ก็ได้เออได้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 อ่ะ
เดี๋ยวกูเอาอันนี้ไปแล้วเดี๋ยวกูกูถ่ายรูปเป็นกู Cipher main
อันนี้อันนี้มีแบตหมดปะไอไออันนี้อันนี้มีแบตหมดปะ
ไนเฟอร์เมน
ไม่มีไม่มี
นี่คืออะไรอะสเปเซอร์เหรอ
ไม่มีใช่
งั้นมึงเอามองไอ้ที่ในแบนหนึ่งเอาไปฉาย
ไม่ใช่เหรอ อ่า
แล้วกด
ไม่ใช่ไม่
มีมีอะไรต้องมีอะไรต้องหยิบอีกปะต้องหยิบกล้องมีอะไรต้องหยิบปะ
มันมันต้องหยิบมันต้องมันมึงต้องเดินกลับมาหลายรอบเว้ยไปก่อนเลยดีกว่า
อ่ะกูมี crucifix กับ
ต้องอันนี้อันนี้เปิดอันนี้อันนี้เปิดได้ตลอดเวลาใช่ไหมไอเนี้ย
ไมโครโฟน โจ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  let's go เออ
เข้าบ้านก่อนเข้าบ้านกดกดชิปวิ่งนะแต่ว่ามึงจะวิ่งได้แค่แป๊บเดียวเวลาหนี
กุญแจบ้านอยู่ไหน
ต้องหนีผีด้วยเหรอ
ไม่ต้องเปิดมึงเปิดได้เลยแต่ถ้าเปิดปุ๊บเวลาเริ่ม
ฮัลโหลอายุเฮีย
ยังยังยังอย่าเพิ่งใจเย็นๆสำรวจบ้านก่อนเดี๋ยวไปดู
เอา <laughs> เอ้ยแล้วผีมันชื่ออะไรนะ
เอออย่าลืมดูชื่อผีสัตว์
ไอ้เหี้ย
กูวางของกันอ่า
เดี๋ยวกูดูให้ก็ได้ตรงไหน
มันอยู่ตรงบอร์ดแล้วมันต้องดูด้วยว่าว่าเวลาวัน
เควินโจนเควินโจนไอ้เหี้ยอยู่ในอะไรวะไอ้ Pirates of the Caribbean วะ
นั่นเดวี่โจน
อันนั้นมันเดวิดโจน
<laughs>
ตายสิเพื่อนเอ้ย
เอ้ย only only respond to who are alone ว่ะ
ใช่มึงมึงต้องไปเดินคนเดียวแล้วมึงถึงคุยกับ
อือหือกูกูกูเอาเอาเอาไมโครโฟนออกไปจากตัวกู
<laughs> Love you very much
นี่นี่ you should be able to use its name to anger it and get some paranormal activity อ่ะแล้วกูอยู่ในนี้คนเดียว
ไอ้บอส ไอ้บอสมึงเปิดอยู่บ้างนั้นอะ
เปิดอยู่
เออแล้วถ้าถ้ามันถ้ามันดังปุ๊บมึงก็บอกพวกกูพวกกูได้หลบละ
อ่ะแล้วกูอ่ะ
มึงก็หลบด้วย
อ๋อ หลบหลบหลบไหนไหนวะ
มึงก็วิ่งออกแต่ประตูประตูประตูหน้าบ้านมันจะไอ้นี่เว้ย ประตูหน้าบ้านมันจะล็อกเว้ย
ไหนเอ่ยอยู่ไหนกันเอ่
มึงต้องไปหาที่
ย Hey yo Kevin what the fuck are you
ลงมาชั้นใต้ดิน
Kevin
ลง กูอยู่ชั้นใต้ดินอยู่ชั้นใต้ดิน
Kevin are you here Kevin Jones bro bro Kevin are you here
เออไม่มีอะไรตรงนี้
bro
ตรงนี้ไม่มีอะไร
this punk ass don't answer me at all man Oh hello
ผู้หาผู้หาคัทเอาท์อยู่กูไม่รู้ไหน
เออ
เดี๋ยวกูลองถามมันตอนอยู่ใต้บ้านดีกว่า
อะไรกันมาหอยอะ
เหมือนกูหาเรื่องตัวเองไอ้เหี้ยเอาจริงนะตอนเนี้ย
อันนี้ห้องนอน
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย
เควิน
มาแล้ว
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมีเสียงไอ้สัตว์
อะไร โอ้ my god ตรงไหน
แล้วมันอยู่ในห้องนอนแล้วมันอยู่ในห้องนอนเป็นยังไง
ก็เดี๋ยวกูต้องเดินไปในห้องนอนแล้วกูจะด่ามันไหนห้องนอนอยู่ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวกูไอ้บอสถอยถอยให้แดนเข้าห้องนอนคนเดียวมึงมึงกดมึงกดถามมัน
โอ้ แม่งโคตรเหี้ยไอ้สัส
กูถามว่า are you here เรียกชื่อมัน
ถอยออกเลยได้ปะ
Kevin are you here Kevin Jones are you here Kevin Oh my god
มึงโดนอะไรวะ
เอาแล้วมันเจอแล้วมันเงียบไปวะ
มันไม่ได้ตอบกูแต่แม่งอยู่ๆแม่งก็แบบ
ไอ้เหี้ยกูก็ตกใจมึงเจอแล้วมึงเงียบไปเลย
พวกมึงยืนตรงนี้กันได้ไหมอย่าอย่ายืนนอกบ้านยืนตรงเนี้ยยืนตรงเนี้ยกูต้องการเพื่อน กูคิดผิดจริงๆ
เออไม่ได้เปิดไฟเลย
เอ้า เดี๋ยวกูตาม
อ๋อนี่ไงคัทเอาท์อยู่นี่คัทเอาท์อยู่นี่
อืม
มึงต้องมันมันต้องกดคลิกขวาพูด
เควิน ให้มันอืมมันไม่ได้นี่หว่า
มันต้องแบบเมื่อกี้
เฮ้ยเมื่อกี้เสียงอะไรวะ
อยู่หลายคน
มึงน่าต้องกดคลิกขวาเปิดอย่างเงี้ยไหนลองลองลองกดแบบเมื่อกี้พูด
นี่ไงฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
เออต้องต้องทำนั้น
Kevin are you here
อยู่ไหม
Kevin เอ้ยเควิน
<laughs> มันอยู่ปะวะอยู่ปะอยู่ปะ
เอ้ย bro เคฟเควินโจนส์มึงมาหากูมันจะอยู่ให้มึงไหมล่ะไอ้เหี้ย
แป๊บนึงดิอยู่เฉยดิ
ปิดไอ้เหี้ยนี้ได้ปะ
ไม่มีสัญญาณเลยนะว่ามันอยู่ไหนเนี่ย
ทำไมต้องอยู่นอนข้างล่างอ่ะ
ลองลองปล่อยแดง
กูว่ามันอยู่ข้างล่างกูว่ามันอยู่ข้างล่าง
ลองปล่อยแดงคนเดียว
เออไป
มึงไปมึงไปก่อนนะมันจะได้รู้ว่าเออมันมีเปล่า
เอาได้เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูออกจากบ้าน
ไม่กูหมายถึงว่าให้บอสลงไปข้างล่างอ่ะไอ้เหี้ยตัวนั้นเช็คผีไหมเหรอ
อ๋อไม่มันเออ
มีแกมมี่เช็คผีไหมเหรอไอ้เหี้ย โอ้โห
ที่ล่าสุดที่เราไปอะคือห้องนอน
ใช่แต่ว่าไม่อยู่แล้ว
มึงรอเข้าห้องน้ำห้องนอนไปถามไปถามดิ
เออเดี๋ยวเราห้องนอนไปทำ
เฮ้ยผู้กล้าเสียงตายอีกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวกูกูเผื่อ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 พวกกูอยู่ในเลนเนี่ยเดี๋ยวพวกกูไปรอในรถกันไป
เควิน are you here?
ไม่ไม่ ไม่พอแล้ว
<laughs>
Hey Kev Kevin Jones
ไอ้บอสตอนมันขึ้นเมื่อกี้มัน ขึ้นถึง
Kevin Jones are you here?
มันขึ้นถึงสีเหลือง
มันไม่ถึงห้าใช่ไหม
ยังไม่ถึงห้า
Hey Kevin come out right now.
ถ้าถึงห้ากูน่าจะวิ่งขึ้นรถไปแล้วว่ะ
<laughs> Kevin please answer me. I need to do work man. Kevin
<laughs> อันนี้คือ
Kevin
get my job done
I need money. โอ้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 แม่เย็ดดาดกระแต
เกิดอะไรขึ้น
มันไม่ตอบกูหรือไม่กระแทกกูไอ้เหี้ยหน้าจอกูแดง ในห้องนอนนั่นแหละ
หน้าจอมึงแดงเหรอ
อืม
มันเป็นไงวะกูไม่รู้
เอาไอ้เฮียนี่มุ่งร้ายละ ไม่ได้แล้วว่ะ
กูไม่รู้ไม่แต่คือมันมันมันอยู่ในห้องนอนแบบไอ้ตรงไอ้ตรงนี้เว้ยตู้เสื้อผ้า
ต้องเอาอันนี้จี้ตูดมาละ
มาเอาน้ำไปจี้ดิ วันนี้กูอยู่ด้วยเราเราไปหมดเลย
เนี่ยมันเนี่ยเมื่อกี้กูโดนตรงนี้เลยเว้ยเนี่ยกูเข้ามาเนี้ยแล้วกูโดนอ่ะ
เฮ้ยไฟมันดับด้วยเว้ย
มันย้ายถิ่นแล้ววะ
เฮ้ยมันเป็นผีโซฟาเปล่า
เพื่อ
<laughs>
มึงจะไปทำอะไรอยู่ตรงสภา ไม่มีว่ะ
อะไรเนี่ย
กูว่าเครื่องกูพังแล้วว่ะกูกูกูว่ามันพังไปแล้วมันมันมันช็อตไปแล้วว่ะ
สลับกับกูดิ
เอาไม่เป็นไรเพื่อน ไม่เป็นไรเพื่อนกู ยกหน้าที่ให้มึงเดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยวกูก็สลับคืนไปไม่ต้องห่วงไอ้เหี้ยเอามาให้กูก่อน
กู กูหยิบมีดมาป้องกันตัวได้ปะวะได้ด้วยว่ะ
เดี๋ยว
ไอ้สัส
ไปไป ไปไปกูไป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 กูหน่อยไปกูหน่อยกูจะไปเช็ค fingerprint
อ้าว ไหนไหนไหน ปิดไฟไหม
ไม่มีไม่มี fingerprint ไม่มีไม่มี
ในห้องเนี้ย
ห้องนั้นนะ
Fingerprint มันจะมาตรงที่ผีเพิ่งอยู่ กูไปเช็คที่ไม่มี
อ่ะเพราะไอ้แดนหลอนว่ะ
อืมกูไม่ได้หลอน
ไม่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 แสดงว่ามันไม่มีเว้ยไม่มีก็เป็นเป็นเบาะแสไปมันก็ไป eliminate eliminate ว่ามันเป็นผีชนิดไหน
ผีห้องน้ำเปล่า เควิน are you showering เควิน
ไม่ตอบเลยว่ะ
มันไม่ตอบหรอกไอ้เหี้ยบางอย่างเพราะมัน
ถ้าไม่ตอบมึง
มันไม่ตอบไว้แต่มันแบบมัน เหี้ยอะไรไม่รู้ ไอ้ไอ้เสือเดินอยู่นี่วะ moonwalk เหรอ
ไม่ผีแบบที่ที่มันไม่ค่อยไม่ค่อยกล้าเว้ยแบบแบบอาจจะเป็นแบบนั้น
อ๋อไม่ค่อยกล้า ไอ้ Kevin you shy little bitch come out Kevin Kevin Kev Kevin Kevin Jones
นี่เหี้ยสรุปโดนทุ่มมาถึงประตูบ้านไอ้ฉันไอ้เหี้ย
Kevin Kevin Jones
แสดงว่าไม่ตอบ ถ้าทำไม่ตอบ
Kevin
เดี๋ยวกูดูไปเลยนะ evidence
Kevin in my report in my report they said that if I use your name it will anger you. Can you show me some anger man please?
ไม่ตอบ spirit box
เฮ้ยเหี้ยโอ้
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยถึงส้มถึงส้มไอ้สัตว์ถึงส้ม
มันแหน่แหน่ในห้องนอนอะไรไอ้เหี้ย
อยู่ห้องนอนใช่ไหม
ไม่
ไอ้เหี้ยถึงส้มเลยเมื่อกี้แม่งขึ้นถึงส้มเลย
ไม่ ไอ้เหี้ยประตูปิดเองไฟปิดเองกูจะตายอยู่ในนั้นอ่ะ
ส้มส้มคือห้าป่ะหรือว่า
ส้มเลยส้มไม่ใช่ชมพูอ่ะส้มยังยังไม่ห้าสี่สี่สี่
กูหาเรื่องใส่ตัวแล้วเมื่อกี้
ไอ้แดนสี่มึงห้าเนี่ยคือมึงเยี่ยวแล้วนะจุดนั้นนะ
มันไม่ตอบมึงใช่ป่ะ
มันไม่ตอบไว้แต่มันจะแบบมัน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 คือมันโกรธอ่ะมันโกรธแน่ๆไอ้เหี้ย
โอเคงั้น เดี๋ยวนะกูดูกูดูนี่ก่อนกดตัว J ออกมาแล้วก็กด evidence
แล้วกูปลอดภัยยังไงวะอยู่บนรถเนี่ย
กูขีดขีด spirit box ออก E level ห้าไม่ไม่ไม่มีก็เหลือ เหลือผีอยู่ไม่กี่ประเภทแต่ว่า fingerprint ก็ไม่มี
ไม่มันก็บอกมึงอยู่ไม่ใช่เหรอมันก็บอก
อันนี้อะไรวะ
plan มึงอยู่ไม่ใช่เหรอว่า fuse box อยู่ไหน
เอาเหรอบอกเหรอกูไม่รู้อะ
อืม
อะไรวะอันนี้คืออะไรวะไอ้พวกไอ้พวกเปอร์เซ็นต์นี้คืออะไรวะข้างล่างเนี่ย
อันนี้คือ
ความ sanity แล้วมึงดูของกูดิหกสิบสี่อ่ะ
sanity ถ้า
กูโดนหลอกขนาดเนี้ย
ทำไมวะมึงไม่มึงไม่สะอาดเหรอวะ
ถ้า
ไม่ไม่ sanity อ่ะแบบ
ไม่ใช่
sane อ่ะ sane อ่ะมึงมึงมึงเป็นบ้าหรือเปล่าไอ้เหี้ยอะไรนั่นน่ะ
ไม่ใช่ sanitary
ไอ้เหี้ยเอ้ย
อ๋อ
แต่มาแกมมาคุยเลยตอนนี้
ไอ้เหี้ยแต่เมื่อกี้แม่งแม่งส้มเลยนะเว้ย
โอเคเมื่อกี้มาแล้ว งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวกู
ก็แม่ง
มึงพาพากูไปหามันกูจะถ่ายรูปมันเราจะได้
จะแดกกูอ่ะ
พาพากูไปหามัน
มันมันจะได้มัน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 จะถ่ายได้เหรอเพราะว่ากูต้องอยู่คนเดียวอ่ะ
มันมัน respawn ด้วยแต่ว่าถ้าถ้ามันหันนะกูถ่ายได้เว้ย
แต่มันไม่หันนะดิแม่งแค่ response กู
คือมันต้องหันในแดนเหรอ
ไม่รู้ถ้ามันหันเราก็ตายห่าไอ้เหี้ย กูกูเล่นไม่เป็นกูแค่รู้ basic เฉยๆเว้ย
ชิบหายละ เนี่ยมันอยู่ในเนี้ยไอ้เหี้ยตรงนี้นะกูเมื่อกี้กูเล่นแม่งตรงนี้แล้วประตูแม่งปิดอ่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยส้มไอ้เหี้ยเหลืองเหลืองไอ้สัตว์เหลืองไอ้เหี้ยเหลือง
อืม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 แล้วมึงจะเดินออกไปหาพ่อมึงอะ
อย่าเพิ่งหนีอย่าเพิ่งหนีแป๊บนึง
เพื่อมึงต้องอยู่คนเดียวไง
ไอ้เหี้ยนี่
ไอเสือกูว่ามันอยู่ในห้องนั้นนะมันอยู่ในห้องนอนเลยอะ
ผีติดเตียง
น้อง
ห้องนอนแบบห้องนอนอ่ะคือมันไม่ไปไหนแล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ย ผีติดเตียงมึงแก่เหรอ
กูกูไม่ได้ซื้อเกลือกับไอ้เคี้ยนั่นมาถ้าซื้อได้เราเปิดผ่านไปเลย วางเกลือ ตอนนี้เหลือแค่ถ่ายรูปอะงั้นเดี๋ยว กูไปไก่แดงแล้วกันไปไปแดงแดงไป เฮ้ยไปไก่บอสดีกว่าจะได้ไปทั้งหมดเนี่ยไอ้เหี้ยช่างแม่ง
แนะนำให้ปิดไฟฉายอะ
เฮ้ย
ทำไมไฟดับอ่ะ
ไปดับไปดับ
ฟิวส์
ไปฟิวบ็อก
ได้ละ
สวย
พี่แนะนำให้ผมมีไฟฉายพี่มาเล่นกับพวกผมไหม มีไฟฉายผมยังตายเลยตอนนั้น ในห้องเนี่ยห้องนี้เลยอ่ะแน่ๆ
เฮ้ยมันมีกางเขนด้วยมั้งงั้นมึงวางไว้หน้าห้องนี้เลย
อ่ะดรอป
อ่ามา
นะมึง
เดี๋ยวคือ
อ่ะมึงออกไปไหนไม่ได้แล้วเควิน you are trapped here Kevin Kevin Kevin
สรุปมันอยู่ข้างนอก
อ้าว
กูรอกูรอถ่ายรูป
ไอ้เหี้ย เควินอ่ะมันไม่แต่มัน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 จะไม่ทำอะไรกูเนาะแต่ว่าแต่อยู่คนเดียวอ่ะ
ไอเสือมึงต้องไปอยู่นอกห้องเปล่า มึงอยู่นอกห้องกับกูเนี่ยแล้วเดี๋ยวถ่ายรูปรอถ่ายรูปไงู
มันจะปิดประตูฆ่าก
ให้แดนอยู่ข้างในอะ
ไอ้แดงก็ไม่มึงมายืนยืนหน้าประตูแล้วมึงพูดแล้วเดี๋ยวกูรอได้
Hello bro Kevin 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 you hear me Kevin
อ๋อพี่บอกมันต้องปิดไฟด้วยกูลืม
Kevin
เนียน
อืมรักกูมากไอ้เหี้ยรักกูมากไอ้สัตว์โอ้โห
นิ้วกูอยู่ที่วิ่งเลยตอนเนี้ยนิ้วกูอยู่ที่วิ่งเลยตอนเนี้ย
มึงดู โอ้โห โอเคโอเคโอเค Kevin Kevin you hear me Kev
เดี๋ยวต้องปิดประตูด้วยว่าแดนเจอกันวะ
Kev อ่าอ่า
เออ
โอเคโอเคโอเค กูติดแม่งหน้าห้องเลยสัตว์
อะไรวะ มึงติดตรงนี้ได้ปะตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงนี้กูยืนอยู่เนี่ย
ไอ้โปรเจกต์ มันมันจะอันนี้เหมือนกูจำไม่ได้ว่ามันมันทำอะไรมันน่าจะถ้ากูจำไม่ผิดมันไอ้นี่เว้ย มันดูว่าผีผ่านมาหรือเปล่า
กูรู้ละ ไอเสือไอเสือไอเสือเอามา
ฮะตรงไหน
เอามา ไอแดนมึงอยู่ในนั้นอะ
ไม่
เฮ้ยไม่นึงกูยังไม่ติดขอติด
มึงอยู่ในนั้นละ
ผีผีบางตัวมันไม่ตอบ spirit box เว้ยแสดงว่านั้นมันไม่ตัวนี้อาจจะไม่ตอบ
มึงอยู่ตรงนี้ไว้
กูว่ามันคือมันไม่ตอบแต่ว่ามันมันมัน aggressive อะ
มึงพูดดิไอแดนมึงพูดชื่อมันดิ
ไฟดับอีกแล้วเพื่อน
กูปิดเอง มึงพูดชื่อดิ
ไอ้เหี้ยนี่ Kevin Jones Kevin Jones are you here
กลับไปดูโปรเจคเตอร์แล้วมัน
Kevin Jones Kevin Jones, are you in the bedroom? Is it the master bedroom? Kevin Jones. Kevin Jones, are you are you on in the sandbag? Sitting in the sandbag? Bro, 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 where the fuck are you guys?
ทำไมแดงวิ่งวะ
มึงอยู่ไหนกัน มึงอยู่ไหนกัน
ทำไมวะ
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้เหมือนมันกำลังจะปิดประตูใส่หน้ากูแต่กูวิ่งออกมาก่อน
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
กูได้ยินกูได้ยินเสียงกอกแกกกอกแกกประตูกูวิ่งเลย
เนี่ยเออเมื่อกี้เมื่อกี้ strength มันขึ้นอยู่
ถึงห้าป่ะ
ไม่ strength แต่แต่ของของในมิเตอร์กูไม่ขึ้นแต่ว่าในในจอขึ้น
เออกูวางสมุดไว้กูเลยไปดูว่ามันเขียนบอกมันมีสมุดที่เขียนเปิดไฟ
I ain't using spirit box again. Fuck this.
ตั้งแต่ถ้าถ้ามึงจะถ่ายมึงใช้กล้องนี้เว้ย
มันมันมันถ่ายไงอ่ะ กูเปิดไม่ออก
ไม่ไม่มันต้องออกจากรถ
กูเปิดไม่ออกไอ้เหี้ย
กูเปิดไม่ออก
เอาเอาแล้วเวลาถ่ายมันคลิกขวา
อ๋อคลิกขวา แล้วคลิกซ้ายอ่ะ
มันถ่ายได้แค่ห้าครั้งนะ
อืมเซลฟี่มา อ่าวันนี้นะฮะ Daily Vlog กับ Appamongkol เราจะมาล่าท้าผีกันอยู่ในบ้าน บ้านอะไรก็ไม่รู้เนี่ย บ้านอะไรวะเนี่ยนะผีติดเตียงนะผมคนแก่
Strength เวลสามอยู่
ชื่อเควินโจน
ไอ้บอสมึงเข้ามาไอ้สัตว์
มึงเข้ามานี่ไอ้ตุ๊ด
เดี๋ยว
ไอ้ตุ๊ด ไอ้ตุ๊ด
ได
ไหนกูต้องถ่ายมึงไปประจานในโซเชียลมีเดีย
้ป่ะ
มา
ถ้ากล้องมึงเริ่มกลิชเมื่อไหร่อ่ะแสดงว่ามันมาแล้วเว้ย
อืม โอเค นี่เราจะมีกล้องกันอยู่เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูอยู่ข้างหลังให้
เขาแบบวาโลเว้ยกล้าเล่น
อืม ก็เล่นก็เล่น
กู moonwalk เข้าไปละ
ตอนนี้คือกูดู ดูอะไรเนี่ย กูดูตรงไหนเนี่ย เคเวน
ถ้าไม่มีก็กลับขึ้นมา
ไม่ไม่มีไม่มีไม่มีมันอยู่ในห้องนอนแหละไอ้เหี้ย
อืม
เออ
มันอยู่ในห้องนอนแบบห้องนอนเลยอะอยู่แค่ไหนนั้นอะ
มันต้องคนเดียวมันต้องคนเดียว
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยสาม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 
ฝั่งซ้าย เนี่ยเสียงนี้เลยเนี่ยกล้องกล้องกล้องกลิสกล้องกลิส
ก็ได้ก็ได้ก็ได้
เฮ้ยกูเจอแล้วไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโอ้กูตาย
ไอ้บอลรู้ไหมอ้าวตายไม่แล้ว
ไอ้เหี้ยไม่ผีมันเป็นผีคนแก่เว้ย
ไอ้แดงตายเนี่ย
แล้วกูกู spectate ได้ไหมโอเค
เอ้า
ได้เดินเดินเดินได้
ไอ้เหี้ยมันมันเป็นผีคนแก่เว้ยเป็นผีคนแก่เหมือนถืออะไรก็ไม่รู้อะแม่งเป็นผีคนแก่ติดเตียงจริงด้วย
ไอ้รูปร่างอะมันมันไม่มันไม่มันรูปร่างเหมือนมันมันไม่บอกไทป์อะ
ไอ้เหี้ยเวลสิบเลยว่ะเมื่อกี้
ตอนนี้ เมื่อกี้เมื่อกี้ไอ้ อี เอ็ม เอฟ มึงถึงห้าป่ะ
ถึงแค่สาม
แต่เหมือนกูไอ้ไอ้มึงมึงมึงไปเอากล้องกูได้ปะเหมือนกูถ่ายเจอติดอยู่อะ
เราเมื่อกี้กูถ่ายเหมือนกันเคยผ่านแล้ว
ถึงแค่สามถึงแค่สาม
นี่นี่ไงมึงดู quest ตรงนี้ผ่านแล้วเว้ยกูถ่ายเหมือนกัน
อืม
เย
ไม่
่
โอ้ยไม่ต้องเอากลับมา
ก็คือกูต้องเป็นกู
What type of ghost เราเรารู้ป่ะเรารู้เรารู้ what type ป่ะ
นี่มึงกดตัว J นะกดลง evidence แล้วก็ ถ้ามึงกดกดทีเดียวมันจะแต่คือใช่กดสองทีคือขีด Spirit Box ไม่ตอบขีดทิ้ง อี เอม เอฟ เวลห้าไม่ถึงขีดทิ้ง Fingerprint กูไม่เจอ แต่กูว่าเมื่อกี้กูไม่ได้เช็คงั้นไว้ก่อน
แต่เอ้ยแต่มึงมึงเอายู
Writing มีบอกว่า
วี light ไปมึงเอา ยู วี light ไปส่องแล้วไม่ใช่เหรอ
แต่ตอนนั้นเรายังไม่ confirm มันเดี๋ยวนะแต่ว่ากลับเข้าไปในห้องกูอีกทีไปดูว่าสมุดมันมีเขียนป่ะไม่ไม่สมุดมันเปิดอยู่เว้ยมีป่ะ
นั่นแหละกูมองไม่เห็นเหี้ยเลย
มัน มันมีอะไรมันมีอะไรเขียนป่ะ
ไม่เห็นวะ
ไม่มีแสดงว่าเออไม่มี ghost
ไม่มี นี่มันมีปากกาอยู่ตรงกลางอ่ะ
เออแต่ไม่มีเขียนใช่ป่ะ
อืม
เพ ghost writing ไม่มีนี่เหลือสามอันใช่ป่ะ Banshee Yurei Hantu ใช่ป่ะ
กูว่ามันเป็นฮันทู
ทำไมวะเพราะว่า
ไม่รู้ว่ะชื่อมันเท่ดีว่ะ
มึงกดตรง ghost มันจะบอกว่าผีแต่ละประเภทเป็นไง Hantu มันบอกว่ายิ่งเย็นยิ่งเดินเร็ว
แล้วมึงจะรู้ได้ไงอ๋อนี่อะโกด
เราเราไม่มีนี่เว้ยเราไม่มี temp เราไม่ได้เอาเทอร์โมมิเตอร์มาเว้ยเราไม่มีเหี้ยอะไรเลยเว้ย
เอ่อมันมันมีอะไรมีฮันทูมีอะไรนะมีฮันทูมีแบนชี่แบนชี
Banshee แล้วก็ยูแล้วก็
่
Yurei Yurei บอกว่า
แบน
effect on sanity ลดเร็วปะ
ใช้ได้นะแต่มันไม่ได้ขนาดนั้นนะ The Singing Siren known for attacking a victim through song ไม่ไม่ไม่ใช่ Banshee แน่ๆมึงติดมึงเคยขีด Banshee ทิ้งได้เลย
Banshee ไม่มีมันไม่มีเสียงร้องใช่ไหม
อืมไม่
ก็น่าจะไม่ใช่
Yurei กับฮันทู Yurei กับฮันทู
กูว่า Yurei เพราะว่าเพราะว่าเราไม่รู้
วงไปปะล่ะ
เอ่อฮันทู Yurei ใช่ไหม That that has returned to the physical world usually for the purpose of revenging or hatred
วงไปปะล่ะ
วง Yurei แล้วกันมึงวงวง Yurei เลยเดี๋ยว
อืมว่าเอา Yurei ไว้ก่อนแล้วกัน
มึงวงในสมุดเลยนะแล้วก็
อืม
แล้วก็กดออกโอเคถ้าถ้าถูกถ้าถูกมันจะได้เงินเลยถ้าผิดก็ไม่เป็นไรแต่ว่าไอ้แดงของหายเพราะว่าตายแต่มันไม่ได้มีของอยู่แล้ว
เหมือนแทบช็อกกันตอนแม่งวิ่งไล่กู
ไอ้เหี้ยผิดไอ้สัตว์
เป็นฮันตูเหรอ
เป็น poltergeist
What?